ครับผมกับสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนนะครับ วันนี้เฮากะ มาอยู่หน้านะครับ
นี่แต่เนี่ย
3 ขีดได้ป่าวะ นี่ตัวนี้โลกว่า
เป็นโล
นี่โลกว่านะครับ ยกขึ้นเบิ่งกัน หัวหน้าเชฟ
กับจังเลยวะ
ยกโชว์ยกโชว์ โลกว่านะครับตัวนี้
นี่ซ้ำผลหรอก
มึงขนาดแขนยังบ่สูมัน เบิ่งแต่หัวมันพี่น้องเออ
ไหนกันล่ะ
มันใหญ่กว่าปั้นผมอีกเอา โอ้ข่อยละฮ้อนแล้วแหละ ครับพี่น้องนี่เปิด นัด เธอไปเอาไก่มาไปน้ำกันก็ได้
เออก็ชวนโตไปคันโตไปผู้เดียวบ่ซั่นน่ะ
เธอหลับไปน้ำเฮา
เออไปเลย
เปิดมีดเมีย
นี่ประเทศแล้ว
เอาโอบเกียร์เลยเธอ
ก็งงอยู่
เกียร์เสร็จ
นี่นะครับ ครับผมเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งไก่นะครับแม่โทรมาบอกว่าให้ไปเอาไก่นะครับ ไปเธอไปเอาวะนี่
นี่ของเปียวเปียว
ไอ้ยัง ไปหนาดิหมอแบดดิ
บ่มี
ไม่หมอแบด
ไปโยกไว้เขาไปเนี่ย
หมอแบดอีกอันนึงไปไหน
นู่นนั่นเป็นยัง ที่หัวมันดอมเลยดิ
ไปกับบักใหม่บ่
นั่นเลยเลย
เธออันปุ่นหมอแบดปุ่น นี่นะครับแนวกินมื้อนี้นะครับแม่ต้มก๋วยจั๊บให้นะครับผมต้มก๋วยจั๊บโอ้ยเหลือแต่เส้น อืดแล้ว มาเด้อพี่น้องเด้อสิย่างไก่เผาปลา นะครับ นี่ หรือสิต้มน้ำปลาดีนอ
ขับรถบ่
ไหม ไหม ต้มน้ำปลากินมั้ย ไก่ต้มน้ำปลา อูก็ได้เนาะอูอะไรยังแซ่บ
ตัดแดงเลยไฟมันปั๊บ
โอเค ไปเถอะยังเธอมีไฟ
เขาสั่ง
ตัดมาเลย
ไปกับคนงามนะครับ ครับผม อันนี้กับบ่อกุ้งนะครับ อันนี้บ่อปลาแต่ว่าบ่ทันเห็นปลาจักตัวเลย2 นาที มันสั่นบ่พี่น้องข้อยใส่ไม้กันสั่นเลยเนี่ย
ผู้ใดไปบักเทมไปสิ
เทมไปไส
ไปบ่นาที
จักแล้ว
บ่แม่นเด้ตอนนั้นเขาก็ชวนกลับแล้ว
อาจารย์ใหม่เอารถเข้าไป
เขาชวนกลับกับทางกัน เขากลับก่อน นี่อย่างมาหอดเห็นแต่พากันมาเดินตึงเต้าไป
มันก็บ่รู้กัน ไอ้มินไอ้มินบอก ไอ้มินว่าบักหน่อยโทรมาบางที อันนี้กะคอกหยังคอกหมูแล้วนี่
คอกเป็ด
คอกเป็ดมันบ่ ร้อนแล้ว นี่นะครับคอกเป็ดนะครับ หลายโตเลย
ไปหนีแม่นบ่วะ
ผีทั้งพี่ก็ไปได้นี่
วันนี้มาทางนี้เรามาโลด
เอาบูลงไป มันไปบ่ได้ดิเธอ
สิ
ออกมาพี่
บ่รู้เนาะ
พี่ไปนี่
โอ้ยซ้ำ
พ่อคั่วไก่ไว้แล้ว
แล้วเราอ่านคั่วไว้นี่เด้
พ่อคั่วไปแล้ว
คั่วไว้แล้วเราบอกว่าเอาอยู่เด็กย่าง
หมูนอนเบิดแล้วบ่หมู ให้เธอแป๊บนึงอย่าเพิ่ง นี่นะครับ คอกหมูนะครับ คอกหมู อันนี้เหลืออยู่โตเดียว พี่ โอ้ย นอนนี่หลักเลี่ยๆเลย เอาเข้าไป ไปเธอยัง เดินครับเดิน โอ้ ตื่นเบิด นึกว่า ดำ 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 ดำ
โอ้ อยู่ไส อยู่ไส อยู่ไสก่อน อยู่บ้านดอก หมู่ถืกตีน่ะ ไปนำกันมันถืกตีน่ะ ได้กลับก่อน
เอาไก่นะครับ
ถืกตีของบ่ พี่กลับมา มันบอกว่าให้พี่กลับมาก่อน ก็เลย
ดำ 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 ดำ
คือว่า
ดำ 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 ดำ
ดังไฟไหม
ดังแล้วครับพ่อ
เออ ไก่พอกลัว เอาเด็กย่างไปแล้วเหมือน
ร้อนไม่เคยก่อเอง
ดอมไปบ่ระเบือครับแม่
ซื้อของ
แม่นครับ
เอาเกลือไปนำบ่ล่ะ
เกลือเทียม
อันนี้บ่ครับพ่อ
นี่
บ่มีบอกก่อน นั่น ต้องออกไปแล้วค่ะ มันพากัน
นัดไปเลยพ่อ
จากเหมือนพ่อมันน้อยก็แหละ
เบิดเหลืออยู่อันเครื่องหม้อครับแม่
บ้านก็ว่ากันกิน
สองหม้อเหลืออยู่เครื่องหม้อ
มันนั่น
ยุงหลายบ่
บ่ครับแม่
ตอนถูก
ยากันยุงบ่ให้ไป
เปิดมันจูดแล้วนั่น จนว่า <laughs> บ่มียุงมาโตแล้วแม่ ดังไฟขึ้นจนว่ากุ้ม
เออ ดังทัดอยากปลากันบอกไม่ถึงหมด
ตึกแล้วครับพ่อ
จับเอาโลด
ตึก ต้น โตส่ำขาผมแล้วพ่อ
อุปกรณ์สิ
แม่นครับ โตส่ำขาผมแล้วพ่อ
มือตัวนี้
อยู่หั่นโตบักใหญ่นะครับแม่
วันตึก
เอาแหตึก
แม่นครับ
วันตึกว่าให้ได้เดี๋ยวปวดคอมันดึกนะ
โตส่ำนี้แหละครับ โตส่ำนี้แหละครับแม่
โอ้ย พอดีย่าง
แล้วกันย่างกินเลย
ย่างห้อยเกีย
ครับแม่
กันเดินกับยับเมื่อบ้านกัน นอนโลด
เมียหรอก
ครับพ่อ
เมียแท้หรอมึงเนี่ย
ดำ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 
บอกแม่ใบว่าอะไรเอ๋
บอกแล้วครับแม่
เออมันบ่ทันสีบ่
ดำดำดำ
กับดอม
ครับพ่อนะผมกลับมาฮอดแล้วนะครับ กลับมาฮอดที่พักของเราแล้วบาสโอเปียไปแล้ว
ยังไม่ไฟบ่
ยังไม่ไฟเออบ่ได้หักไว้ซ้ำลืมเดี๋ยวค่อยไปเอาไม้กันเลย
โอบยังไง
บ่นัดเอานั่นมาอยู่นัดเอาอันเอาเหล็กย่างมาอยู่ เอาย่างมาใส่เลย อ๋อแต่ปลาคอนี่ที่พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเจ้ามาเบิ่งน้ำข่อยเจ้ามาเบิ่งน้ำข่อยเจ้ามาเบิ่งน้ำข่อย
เดี๋ยวพ่อมาขอบอกว่าถือเสียงเขาเลยว่า
เจ้าเบิ่งน้ำข่อยเจ้าเบิ่งน้ำข่อยเอิ้น
ตอนแรก
เอาใส่หีบตัวน้อยอบบ่มันขัวเกียร์เอาหยังบักจ่องนะ เอาอบหลายๆเลยเอาอบหลายๆอบหลายๆอบไปว่าให้มันขาวโพลนเลยไหมเพราะว่ามันหิมใหม่ อีหลี มันบ่เค็มดอกเกียร์มื้อนี้มันเม็ดไง ตายแท้ตัว
ยังไงก็บ่รู้เพราะว่า
เอาอันอิหยังวะ ผมมีลวดเนาะ หาเบิ่งลวดหาเบิ่งลวด
เพราะแมนสามที่คนหลังชื่อแบบมุกสาวตะหน่อยดิ
ลวด
มีแต่บ่มีแนวตัดนะเอามาตัด
หน่อยเขาไม่ได้ ทีนี้กับไปหัวเต้าออกไปได้เห็นกันอยู่ขวบอยู่แล้วก็หันมาใช่ไหม แบบพ่อ
พวกบ่เห็นหน้าห้าก็จอดไฟมันเวียนไปก็จอดแล้ว
บ่แม่นได้หัวเต้า
นะครับผมกินน้ำโค้กจากบาทก็นะครับ
สั่นกับขี่รถกับก้อนเข้าไปได้ไม่น่าสั่นกับไปหาเขาที่ปากช้างบ้าน ตามไป
ขวดกับว่าขวดกับว่าจอดดีอีหลี
ก็เลย
ก็เลย
นะครับผมกินน้ำโค้กนะครับ
พอมาก่อนแล้วพอมาก่อนอีกละจะเอาถึงตีก็เลยงงว่า คือออกจากกันแล้วหันก็สิถึงตีกันเลย
โอ้
ไปกับมันแล้วก็ไป
ย ตีมุกบ่ได้ดอกตีมุกกูบ่ได้ดอก
กับลูกชายเมียกัลยาณี
นี่นะครับ
อันนี้ไปกับ
กินโค้กเนาะ
หาผู้สาวตอนหน่อยไม่กินเหล้า
มันจะลูกชายเมียกัลยาณี
ไม่กันระยะนี้อ๋อ
กินก่อนเรื่องฤทธิ์เนาะสุดเดียวกันเลยเนาะ
ถ้าเรามาก่อนก็ถือว่าถึงตีหรอกพี่บางคน
เมาเหรอ
ฮะ ปลาเหี่ยวดิ
มันแข็งอยู่ไหนวะ
น้ำแข็งอยู่ในนี่ตีขาว
บอกกับว่าอยู่อัน กับซุ้มไอ้บลบือเขาจะว่าซุ้มไหนเขาจะมันอยู่กับซุ้มไหน
ๆแล้วก็บอกพนักงานเซเว่น
บ่อันซุ้มที่อยู่ซุ้มที่ซอยตาหน่อยอยู่เดี๋ยวนี้
อืม
เอามันมีคนซอยอยู่สิ
มีมันมีซุ้มกินเหล้าอยู่เนาะกันอยู่
มีอันพนักงานเซเว่นจากคนที่ไป
สอง
สองดิ
ที่อาที่หามาสองคน
สองคน โอ้ยเขาไปว่าหันน่ะมุนเหรอคันว่าอยู่
มันเห็นมันมองเสีย
บอกคันมันอยู่นะความหมายไง
แต่มันก็อยู่
พอเขาไปเป็น10คนเว้ยอ้าวแบตโอ้เออ ข้อยก็เป็นจังซี่แหละพี่น้องบ้าๆบอๆ
ตาปะตายอ่ะ
เอิดปากไหม
สอง
เบิ่งพี่น้อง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 
เขาเนี่ย
ข่อยเงินหลายข่อยเงินประคอคนจะเคยผมเคยพอเปิด ยังไงเบิ่ง เจ้าเบิ่งเอากำปั้นข่อย เจ้าเบิ่ง
มันกินข้าวกับหยังนะ ปลาค่อนะ
เบิ่ง เจ้าเบิ่งเอากำปั้นข่อย เจ้าเบิ่ง สมมุติเจ้าเบิ่ง เบิ่งเอาพี่น้อง เบิ่งเอา มันโตใหญ่ส่ำใด
ปลาค่อนี่มันกินข้าวกับปิ้งปลาค่อ
แม่น
มันเลยใหญ่ เอา เออ เอาเข้าไป
มันก็เลยกลายเป็น
บิ๊กข้อ ข่อยล้างมือก่อนพี่น้อง โอ้ย 10 นาทีแล้วเนาะพี่น้องเนาะ การจัดกะคลิปก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ เอา น้ำมันเหี่ยลง เหี่ยวออก ครับผม คลิปก็ไว้ส่ำนี้นะครับ ลาไปกับเชฟไหมเรซซิ่งนะครับผม เชฟไหมเรซซิ่งนะครับ ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์นำนะครับผม คลิปนี้ไว้ส่ำนี้นะครับเนาะ สวัสดีครับ